จึงรุ่งเรืองกิจ
ค่ะ
หัวหน้าพรรคอนาคตใหม่อยู่ในสายกับเรานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมธนาธรครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีทั้งสองท่านครับ
ค่ะ ค่ะ คุณธนาธรคะ ได้ฟังได้ยินคลิปที่เขามีการแชร์กันออกมาแล้วหรือยังคะ
ก็ได้ฟังแล้วครับ
ค่ะ สรุปแล้วเราฟันธงได้เลยไหมคะว่าเป็นคลิปปลอม คลิปตัดต่อ เป็นคลิปไม่จริงคะคุณธนาธร
คือจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ว่าผมหรือใครฟังนะครับดูจากคลิปแล้วก็น่าจะเห็นได้ว่ามันเป็นเท็จอยู่แล้วนะครับก็ต้องบอกว่าผมไม่คิดว่าสื่อมวลชนที่มีคุณภาพจะเอาคลิปแบบนี้มาออกรายการ
ค่ะ
อืม
การที่เนชั่นเอาคลิปนี้ออกมาก็แสดงให้เห็นว่ามาตรฐานจริยธรรมนะครับของเนชั่นตกต่ำลงผมเสียดายสื่ออย่างเนชั่นที่เอาคลิปนี้มาออกรายการครับ
ครับ ส่วนตัวเนี่ยครับ ได้คุยกับคุณทักษิณบ้างหรือเปล่าครับ
คืออย่างนี้ผมคิดว่าผมได้พูดเรื่องนี้ออกอากาศไปหลายครั้งแล้วนะครับผมคิดว่าสื่อคือสื่อที่มีคุณภาพเนี่ยมันไม่ควรจะผลักภาระในการพิสูจน์ให้กับผู้กล่าวหา
ค่ะ
ครับ
คือตอนเนี้ยสิ่งที่เนชั่นกำลังทำคือผลักภาระในการพิสูจน์ข้อกล่าวหานี้มาให้ผมนะครับผมก็ยืนยันว่าสื่อที่มีคุณภาพถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ควรจะต้องออกมาขอโทษผมขอเรียกร้องให้เนชั่นแสดงความรับผิดชอบต่อผมและประชาชนที่รับข้อมูลข่าวสารนี้และผมขอเรียกร้องต่อไปว่าไม่ว่าจะผมหรือกับคนอื่นกรณีแบบนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้น